หายไปแล้วนะครับ จากนั้นครับเราก็เปลี่ยนสีตัวเส้นแต่ละเส้นกันนะครับ ก็คลิกที่กราฟที่1นะครับ ไปที่ color นะครับ เลือกเป็นสีนี้ แดงๆหน่อยปุ๊บ ส่วนเส้นอื่นนะครับ ผมให้เป็นสีเทาหมดเลยนะครับผม ไปครับปุ๊บ color อันที่3เส้นนี้ color อันที่3เส้นนี้ color อันที่3ได้แบบนี้เนาะจากนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ label ละ ผมเอาเมาส์มาคลิกที่ตัวชาร์ตตัวนี้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปที่ Chart Design นะครับ เลือกเป็น Add Chart Element เลือก Data Label ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาเป็นอยู่ทางขวามือของกราฟนะครับปุ๊บนี่ก็จะได้มาแล้วเนาะ เป็นแบบนี้เลยอันดับแรกเอาเมาส์ไปคลิก 2 ที 1 2 นะครับ แล้วก็ไปที่ตรง Label Option นะครับ เลือกไป Label Option ตรงนี้ แล้วก็เลือกมาซ้ายมือปุ๊บนี่เขาก็จะเด้งมาฝั่งซ้ายแล้วนะครับทำแบบนี้กับทุกๆฝั่งนี้เลยนะครับ ก็คลิกเมาส์สองทีปุ๊บจากนั้นไปที่ฝั่งซ้ายปุ๊บเลยได้แล้วครับแบบนี้ ต่อมานะครับ เราก็จะเอาตัว label ตรงนี้ครับมาแทนค่าตรงแต่ละ label ที่เรา mark ตำแหน่งไว้แล้วนะครับ ก็มาคลิกตรงที่ label เส้นนี้ทีหนึ่งส่วนข้างบนเนี่ย เราสามารถลบได้เลยเนาะ เพราะว่าเดิมทีแล้วมันแค่เป็นตัว mark ไว้เฉยว่าโอเคระยะแกนก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะลบตรงนี้ออกไปนะครับ delete โอเค ต่อมาครับก็เลข 85 ตรงนี้เนาะ เราก็เลือกตรงนี้ จริงๆแล้วเส้นนี้มันเป็นตัวแทนของข้อมูลของตัวของหวานเนาะ เราก็อาจจะคลิกมาที่ data label ตรงนี้ทีนึงนะครับ แล้วก็เลือกไปที่ label option นะครับ แล้วก็ตีคำว่า value ออก เอา value from cell มานะครับ ก็จะเลือกหน้าต่างตัวนี้ออกมา ให้เราเลือกตรง data label range นะครับ ช่วงที่เราจะเอา label มาใส่ ก็คือเป็นของหวานเนาะ เราก็ลากตรงนี้มาเลยครับ ปึ๊บ กดโอเค ปึ้ง นี่มันก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัติ ต่อมานะครับ ผมก็จะมาปรับให้มันอยู่ในลายเดียวกันตรงนี้เนาะ เอาเมาส์ไปคลิกที่ชาร์ตตรงนี้ทีหนึ่งเนาะ ก็ปรับย่อลงมานิดนึงนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ลากมาฝั่งซ้ายนิดหน่อย ตามความต้องการของเราได้เลยครับ แล้วลากยาวขึ้นหน่อยปึ๊บ ปึ๊บได้แล้วครับมานี้แล้วก็ทำกับตรงนี้กับทุกๆเส้นเลยนะครับ
Okay, let's go.
Label ตรงนี้ผมอาจจะขอเป็นตัวหนานะครับปุ๊บพอได้แล้วเนาะหน้าตาแบบนี้ก็ปรับแต่งสีได้ตามความต้องการของเราเลย ในที่ที่ผมเอาเป็นสีเขียวเนาะเพราะว่ามียอดขายที่เติบโตขึ้นนะครับ ก็ปุ๊บสีเขียวนี้เลยนะครับปุ๊บสุดท้ายจะเป็นสีแดงเนาะเพราะว่ามียอดขายที่ตกลงนะครับ สีเดียวกับเส้นกราฟนะครับ ตรงนี้ครับก็คลิกทีหนึ่งนะครับจะใช้ trick อีกทีหนึ่งนะครับโดยเอาให้เป็นสีขาวปุ๊บแล้วก็เซฟกราฟตรงนี้เอาไป present งานได้อย่างเรียบร้อยครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับผมขอบคุณครับ